สวัสดีครับ วันนี้ลุงอิดมา ทำคลิป หลวงปู่ไข่นะครับ มาให้เราดูนะฮะ ก็ ฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนที่กำลังดูอยู่ด้วยช่วยกด ติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ ลุงอิดจะได้ ทำคลิปดีๆมาให้ดู อันนี้นะครับเป็นเหรียญ เหรียญ หลวงปู่ไข่นะครับ หลวงปู่ไข่นี่นะครับ สร้างในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ประมาณนั้นนะฮะ ก็เป็นเหรียญที่มีราคาแพงนะครับ ซึ่งลุงอิดก็ พยายามที่จะเสาะหาแล้วก็ สะสมมานะครับนะ เดี๋ยวจะลองให้ดูชัดๆ นี่นะครับ ในภาพภาพโดยรวมก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะก็จะมี รูป หลวงพ่อนะครับ รูปหลวงพ่อนะฮะเดี๋ยวนะ เขากำลังจับโฟกัสเนี่ย รูปหลวงพ่อนะครับเนี่ย ข้างบนจะเป็นยัน นะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะหูเชื่อมนะครับ หูเชื่อม เนี่ยนี่หูเชื่อมนะ ถ้าหูไม่เชื่อมเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดู อย่างนี้นะครับ อ่าอันนี้ อันนี้เขาไม่เรียกเขาไม่เรียกว่าหูเชื่อม อันนี้คือหูในตัวนะครับนี่เห็นไหม ปั๊ม ตอนเขาปั๊มนี่ จะปั๊มหูด้วยครับเห็นไหม ปั๊มหูด้วยนะครับอันนี้ยัง ยกตัวอย่างนะของหลวงพ่อแช่มนะครับ เนี่ย อ่ะหรือเห็นง่ายๆของ หลวงคุณองค์นี้นะฮะเนี่ย เขาเรียกว่า หู ในตัวหูปั๊มมาเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหูเชื่อมนะครับก็คือ ตอนปั๊มเขาจะปั๊มเป็นรูป จับผิดแหละ ตอนปั๊มก็จะปั๊มเป็นเป็นเป็นพระนะครับรูปไข่อย่างเงี้ย แล้วหูเนี่ยมาเชื่อมต่อทีหลัง ดูนะครับนี่ ให้ดู ชัดๆ ไหน เดี๋ยวนะครับ เนี่ย เห็นไหม อ่าเห็นแล้วนะ ถึงเขาเขามาเชื่อมทีหลังนะครับนะ เห็นชัดๆ นี่ครับรอยเขามาเชื่อมทีหลัง นะครับ เชื่อม เนี่ย ดูรูปองค์พระนะครับอย่างเห็นนี่ จริงๆเนี่ยเขาจะบอกว่าเนี่ยให้ดู ถ้าองค์พระเนี่ยดูที่ตานะ ตาข้างอันนี้เขาเรียกข้างซ้ายเนาะข้างซ้ายข้างขวาเราจะเป็นข้างซ้ายของหลวงปู่นะครับ จะออกต่ำกว่าตกต่ำกว่านี่จะสูงกว่าอย่างนี้เนี่ย ดูนะ แล้วตรงนี้จะเป็นจีบๆซ้อนๆนะครับ นะครับแล้วตรงนี้เห็นไหม ตรงปลายจีวรตรงนี้ด้านซ้ายมือนี่ จะมีแถบๆตรงนี้นะครับ อย่างนี้ แล้วก็ดูตรงนี้ ตรงนี้จะแหลมลงอะไรประมาณนี้นะครับตรง หัวเข่าเดี๋ยวนะให้เขาจับโฟกัส ตรงนี้กลมๆนะนี่กลมๆตรงนี้จะแหลมลงอย่างนี้ นะครับเขาบอกว่าเป็นตำหนิของเขา ตรงนี้จะมีติ่งแหลม ตรงนี้ก็เหมือนกันแหลมแหลม ตรงนี้เหมือนกันแหลมนะครับนี่อย่างนี้นะครับ นะเซียนเขาบอกมาอย่างนี้ นะครับ ด้านหลังก็อาจจะมีจานบ้างแต่ว่า ของ ลุงอิดนี่นานแล้วนะครับนานแล้ว นาน ข้างหลังนี่จะเป็นหลุมๆเหมือน แอ่งไอ้กระทะนิดหน่อยนะครับ ขอบตรงนี้เขาจะสูงนะครับขอบเขาจะสูงนูนขึ้นมานะครับ จนรอบนะฮะ อันนี้คือหลวงปู่ไข่ ตรงนี้ต้องยาวยาวมาเกือบถึงหู แขนนี่ก็จะเป็นลักษณะเหมือนเหมือน คือได้รูปนะครับไม่ บางองค์นี่ผอมเรียวนะครับบะอันนั้น ไม่แท้แล้วนะครับ นิ้วโป้ฝั่งนี้ก็จะใหญ่ด้วยนะครับเห็นไหม นะครับดูกันไปฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นมายาวมาตรง นะครับ อันนี้เป็นเหรียญนานแล้วนะครับนี่ นอน ผมจะมีเหรียญเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เหรียญเปรียบเทียบเนี่ยคือจะเป็นเหรียญแบบที่ก็ทำแบบรุ่นหลังนะครับเห็นไหม รุ่นหลังก็จะเป็นลักษณะหูในตัวนะครับเนี่ย หูในตัวตัวหนังสือเนี่ยเห็นไหม ไม่มีติ่งไม่มีติ่งไม่มีติ่ง ตรงนี้ก็งองอนะอะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีรอย ตรงนี้จะมีรอยรอย เห็นไหม แขนก็จะ เรียวเล็กนะครับผมมีอยู่ สองเหรียญเปรียบเทียบนะ นี่ครับ นี่ก็เหมือนกัน นี่ครับ นะฮะ อันนี้ก็ ของทำรุ่นใหม่นะครับ ห่วงในตัว ถ้าเป็นรุ่น เก่านี่จะ เนี่ย ต้อง ห่วงเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อม สนนราคาก็ สามสิบล้านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูไอ้ ตรงตำหนิ ชัดๆ เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะ เห็นไหมฮะ ตรงติ่งเขานี่แหลม แสงสะท้อนหน่อยหนึ่งเห็นไหมครับ แหลม ตรงนี้ยาวเกือบถึงหู ตรงนี้ก็ติ่งแหลมเห็นไหมแหลม แหลมหมดนะครับ เห็นไหมนิ้วโป้ จับไม่ถนัดนะครับ แบบนี้ดีกว่า เนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวให้เขาจับโฟกัสก่อน ติ่งตัวนี้นะฮะ อ่าเห็นแล้วนะครับเห็นแล้ว นิ้วโป้เห็นไหม ฝั่งนี้ ย่อยฝั่งนี้ก็เล็กไป ชี้ติ่งให้ดูหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ ตัวนี้จะมาเกือบถึงหูนะครับเรียวมาเนี่ย สวยงามครับ สวยงามจริงๆ นะครับ อ่ะมาดูกันอีกครั้งนะครับ หนึ่ง หูเชื่อมนะครับ เห็นไหม ของแท้ต้องหูเชื่อม นะครับ สอง รูปพระกับตัวหนังสือต้องชัดนะครับชัด เห็นไหม มันนูนเด่นขึ้นมาชัด อ่า ถูกสัดส่วนชัด ติ่งนี่ชัด นิ้วโป้ชัด ตานี่ข้างขวา จะสูงขึ้นกว่าชัดนะครับ สามขอบ นูนสันขึ้นนะครับชัดเจนนะครับ สี่ด้านข้าง ด้านข้างก็จะเป็นรอยตัด รอยตัดรอยตะไบนะครับ และห้าดูที่ตำหนิ ตำหนิก็คือ หนึ่ง ดูติ่งนี้ คล้ายๆสอเสือเนี่ย แล้วก็คล้ายตอเต่าเนี่ยติ่ง พอสำเภาติ่งแล้วก็ตัวนี้ เหมือนรอเรือเนี่ยติ่งแล้วก็ สระอุนี้จะยาว แล้วก็ติ่งนี้นะครับ แล้วก็ นิ้วโป้นี้ แขนก็จะดูอวบอิ่มนะครับแล้วก็ จะมีเส้นตรงนี้นะครับยาว เส้นตรง สำหรับ เซียนพระที่เขา เขาดูเป็นนะครับ ลุงอิดก็มาเล่าให้ฟัง ดูด้านข้างเห็นไหม ตัวหนังสือก็จะนูนชัดขึ้นมานะครับ นูนชัดขึ้นมานะฮะเนี่ย นะครับ หลวงปู่ไข่นะครับ แท้นี่ก็สามสิบล้านนะครับ เหมือนกับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยนะครับ หกใบนะฮะ สามสิบล้าน เรื่องพระพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับ ลุงอิดเก็บติดตัวไว้ ตรงนี้ได้มานานแล้วนะครับ ครับให้ดูชัดๆนะครับ คิดว่าจะ ซื้อไฟนะครับไฟมา ส่องตรง ตรง ขณะที่ทำการไลฟ์สดหรือว่า จัดทำคลิปอะไรต่างๆจะได้ชัดขึ้น นะครับ นี่ก็พอใช้ได้เนาะ ครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง บ้านสวนลุงอิดด้วยนะครับลุงอิดจะได้ นำสาระอะไรดีๆมาเล่าให้สู่ฟัง สำหรับ หลวงปู่ไข่องค์นี้นะครับ ผลิตไม่เยอะนะครับ ก็เจ็ดสิบ ประมาณเจ็ดสิบเหรียญประมาณนั้นนะครับ หายากราคาก็แพง ก็ ถ้าใครมีองค์แท้ก็นู่นแหละครับสามสิบล้านนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ